หลายคนบอกตอนนี้เลยนะคุณสารีบอกว่าเช็คดวงก่อนนะถ้าเกิดว่าใครจะผ่านพระรามสองลงใต้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหอย่าให้ถึงขนาดนั้นเลยนะแต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์ที่ อย่างครั้งล่าสุดคือยี่สิบเก้าพฤศจิกายนแล้วมาอีกทีสิบห้ามีนาคมมันก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะ แต่ทีเนี้ยพอเป็นแบบเนี้ยใครใช้พระรามสองคงต้องมองบนตลอดที่มันมีการสร้างอยู่ตลอดเวลานะคุณสารีมันก็น่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเหมือนกันนะครับ
ครับก็ เอ่อ คงเป็นถนน เส้นที่ถูกกล่าวขวัญมากที่สุดนะคะคุณเวียศักดิ์ครับแล้วก็เชื่อว่าหลายคนคงได้มีโอกาสเห็นสถิติ
ครับ
ที่เรียนคิดว่าสำคัญก็คือเรียกว่า
ใช่
เอ่อ สองพันห้าร้อย กว่าครั้ง ที่เกิดอุบัติเหตุในรอบ
อืม
เรียกว่าหก หกปีเนี่ยนะฮะ ก็คือเอ้ยเจ็ดปีเนี่ย ซึ่งเอ่อเรียกว่าวันหนึ่งเนี่ยเอ่อปีหนึ่งเนี่ยเกิดเอ่ออุบัติเหตุประมาณสามร้อยห้าสิบเจ็ดครั้งถ้าเฉลี่ยนะฮะในเจ็ดปีเนี่ย
ครับ
ซึ่งก็เรียกว่าเกือบเกิดขึ้นเกือบทุกวันนะ แล้วก็อย่างปีหกหนึ่งเนี่ยก็เสียชีวิตสามสิบแปดรายหกสอง ยี่สิบสามราย หกสาม ยี่สิบรายอันนี้ที่สภาองค์กรผู้บริโภคเคยทำข้อมูลไว้และดิฉันคิดว่า สื่อหลายฉบับก็ได้หลายสำนักก็ได้ทำเรื่องนี้เหมือนกันเนี่ยนะฮะหกสี่ ยี่สิบเอ็ดรายหกห้า สิบหกรายหกหก สิบสามราย หกเจ็ดเนี่ยหนึ่งรายตอนนี้หกแปดซึ่ง เอ่อเรียกว่าประมาณสามเดือนเนี่ยก็ เอ่อไปแล้วเอ่อเจ็ดรายนะฮะที่ที่เพิ่งเอ่อหกรายที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้น
หกครับ
เอ่อทั้งหมดเนี่ยประมาณร้อยร้อยสี่สิบกว่ารายที่ ประมาณร้อยสี่สิบสี่รายที่เรียกว่าเสียชีวิต เอ่อสังเวยเอ่อพระรามสองเนี่ยนะฮะแล้วก็ เอ่อเรียนคิดว่ามีมีบาดเจ็บอีกเป็นหลายพันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันก็เป็นเรื่องที่ เรียกว่ายอมรับไม่ได้เลยเนาะยอมรับไม่ได้เลยที่
ครับ
ทำไมเราถึงไม่สามารถมีมาตรการที่ทำให้เกิดความปลอดภัยในการก่อสร้างถนนได้ ไม่ได้เลยคือเรียกว่าเราไม่สามารถทำให้เกิดความปลอดภัยในการก่อสร้างได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
จริงๆสภาองค์กรผู้บริโภคเองเนี่ยเราก็เคย ออกมา ตอนปีเรียกว่าปีหก หกห้า หกหกเนี่ยนะฮะว่า ตอนนั้นเนี่ยก็มีคนเสียชีวิตอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบสองรายนะคะตอน ปีหกหกเนี่ยก็ก็คิดว่าก็มากแล้วนะฮะก็มากมากมายทีเดียว เอ่อซึ่งก็ได้มีข้อเสนอเยอะเอ่อรัฐบาลก็มีข้อเสนอเยอะว่าอย่างเช่นไม่ว่าจะทำสมุดพกซึ่งขณะนี้เองก็คิดว่าก็ได้คำตอบว่าสมุดพกก็อาจจะ ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหากรณีนี้ จริงๆเอ่อเรียนก็อยากชวนคุณผู้ฟัง คือเอ่อมองไปข้างหน้าร่วมกันนะฮะคือคือเอ่อเรียนคิดว่าเหตุผลจริงๆในการก่อสร้าง ถนนพระรามสองเนี่ยก็เพื่อที่จะ เรียกว่าแก้ปัญหาจราจร
ครับ
ซึ่ง งานงานวิจัยทั่วโลกเลยค่ะคุณวีรศักดิ์ว่าการสร้างถนนเนี่ยไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาจราจร ซึ่ง
อืม
ก็ ยกได้หลายประเทศเลยว่าไม่ไม่สักไม่ได้การ สร้างถนนเนี่ยไม่ได้ช่วยเรื่องการแก้ไขปัญหาจราจรแล้วก็จริงๆก็ต้องเรียนว่าประเทศเราเนี่ย มี การสร้างถนน ที่อาจจะเกินเลยความต้องการอ่าอย่างเช่นเน้นยกตัวอย่างนะฮะว่าที่เขาเรียกว่า
อืม
induced demand เนี่ย ซึ่ง
ครับ
เอ่อ เราก็สร้างถนนโดยที่ บางส่วนอาจจะมีความจำเป็นนะฮะเรียนก็เชื่อว่าบางส่วนก็อาจจะมีความจำเป็นแต่ว่า เราเราสร้างถนนที่ไม่ไม่มีความจำเป็นเยอะอ่าอย่างเช่น ใครที่ เอ่อ อยู่เส้นถนนเพชรเกษมลงใต้เนี่ยก็จะทราบเลยนะฮะว่า คือ เอ่อสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าประชาชนหรือชาวบ้านเนี่ยเข้มแข็งก็สามารถคัดค้านการก่อสร้างข้ามทางแยกได้สำเร็จ ถ้าไม่มีประชาชนที่
อืม
เข้มแข็งเนี่ยการสร้างข้ามทางแยก ก็จะถูกเดินหน้าแล้วก็ส่งผลต่อการจราจรมากมายถ้าเราไปดูเส้นเพชรเกษมสายสี่เนี่ยก็จะเห็นเลยนะฮะว่าสภาพถนนที่เราเพิ่งทำ เราก็ไปทำเอ่อเรียกว่าสะพานข้ามแยก เอ่อเพื่อที่จะทำให้เรียกว่าก็อาจจะไม่ต้องติดไฟแดงที่แยกหรือช่วยช่วยเรื่องการจราจรอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่า มันมันก็พบว่าจริงๆเอ่อ มันก็ไม่ได้ช่วยเรื่องการจราจรมากเพราะฉะนั้นเรียนคิดว่าการที่เรา เอ่อเพิ่มปริมาณความต้องการหรือที่เรียกว่า induced demand มากเนี่ย มันก็ทำให้นำไปสู่การจราจรที่ติดขัดหรือแออัดมากกว่าเดิมเพราะว่า คือแทนที่ พูดง่ายๆก็คือเวลาเราเพิ่มรถเนี่ย เพิ่มถนนเนี่ยก็เท่ากับเราเพิ่มรถนะคะเพราะฉะนั้น
อ่าครับ
สิ่งเหล่านี้มันมันไม่ได้ช่วยกันแต่ว่าแน่นอนเรียนคิดว่ากรณีพระรามสองเนี่ย หลายคนก็อยากเห็นว่าจะประประสบความสำเร็จในการก่อสร้างแล้วก็ ควรจะยกเลิกการก่อสร้างได้แล้วซึ่งแน่นอนตอนปีหกหกเนี่ยสภาองค์กรผู้บริโภคเองก็เคยลงไปที่ชุมชน ซึ่ง น่าจะใกล้กับจุดที่เกิดเหตุในวันนี้นะซึ่ง ปัญหาของคนพระรามสองเองที่เรียกว่าต้องอยู่กับ ฝุ่นอยู่กับน้ำท่วมอยู่กับเศษหินอะไรที่ก็มีโอกาสที่จะตกได้เกือบทุกวันเนี่ยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่ชาวบ้านเองก็คือเรียกว่าเขาก็ต้องร้องทุกครั้ง คือมันไม่มีหลักประกันเรื่องความปลอดภัยให้กับ
ครับ
ชาวบ้านเลยซึ่งมันจะเป็นมันมันเป็นไปได้ถึงขนาดนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นฉันคิดว่าอันเนี้ยก็เป็นความทุกข์ของอย่างน้อยของคนที่พระรามสองเนี่ย ชัดเจนแล้วรู้สึกว่า ไอ้ครั้งเนี้ยคนก็ ตั้งคำถามไม่น้อยกว่าหลายๆครั้งที่ผ่านมาว่าเอ๊ะเราจะเอายังไงนะคะเพราะฉะนั้นฉันคิดว่าสภาองค์กรผู้บริโภคเราเราก็ มีความเห็นร่วมกันเลยว่า จะทำยังไงที่จะทำให้เกิดการ ดำเนินการที่ทำให้ ส่งผลต่อความปลอดภัย คือคือเอ่อก็ได้รับเรียกว่าได้รับการสนับสนุนมากนะฮะว่า สภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ยน่าจะฟ้องคดีฮะคุณวรศักดิ์ว่า
ครับ
เป็นการฟ้องคดีเพื่อที่ เอ่อฟ้องคดีแบบป้องปรามคือป้องปรามหมายความว่า
อืม
ก็คือแทนที่ เอ่อเราจะฟ้องหรือกรณีเนี้ยเอ่อ เอ่อถ้าเราดูเนี่ยก็มีคนรีบออกมาบอกเหมือนกันว่าจะจ่ายรายละหนึ่งล้านบาทเพราะฉะนั้น เจ็ดคนเนี่ย
อ๋อ
ก็ก็ใช้เงินประมาณเจ็ดล้านแต่ว่าถ้าวันนี้คุณวรศักดิ์ดู ข้อมูลของ ตลาดไอ้ข้อมูลของบริษัทที่แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์นะฮะซึ่งไม่แน่ใจว่าคุณวรศักดิ์มีโอกาสได้เห็นไหมก็คือทาง
ครับ
บริษัท ไอ ที ดี เนี่ยนะฮะก็คือ Italian Thai Development เนี่ย ได้แจ้ง กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์เนี่ยว่า กรณีที่อุบัติเหตุนั่งร้านชั่วคราวสำหรับก่อสร้างคานขวางเนี่ยถล่มลงมาเนี่ย บริษัทก็เสียใจแล้วก็ บริษัทเองเนี่ย ก็มี เรียกว่ามี งบประมาณที่เป็นการประกันงานในการก่อสร้างซึ่งอันนี้ก็คือเป็นเป็นเรื่องของการประกัน ความสำเร็จในการก่อสร้างเนี่ย เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบเก้า ล้าน ประกันในส่วนทรัพย์สินที่มีอยู่เดิมของการทางพิเศษหนึ่งร้อยล้าน
อืม
และส่วนความรับผิดชอบต่อบุคคลภายนอกอีกหนึ่งร้อยล้าน ซึ่ง ฟังแบบนี้จริงๆเรนก็คิดว่าเออคนก็จะรู้สึกว่าเออถ้าอย่างเงี้ย ก็ การเยียวยาเนี่ยมันคง ที่ออกมาบอกว่ารายละหนึ่งล้านเนี่ยก็น่าจะ ไม่น่าจะเดือดร้อนอะไรนะคะแต่เรียนคิดว่า
ครับ
เอ๊ะแล้วเราจะอยู่กับสภาพที่ไม่รู้ว่าใครจะเสี่ยงตายเวลาไปที่พระรามสองเหรอ
ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ
สภาองค์กรผู้บริโภคเราก็คิดว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยมันจะทำยังไงที่ทำให้เห็นถึงเรียกว่ามาตรการในการ ฟ้องคดีเนี่ยทำให้
อืม
บริษัททั้งหลายที่รับเหมาเนี่ย ต้องเปลี่ยนใจแล้วก็มีมาตรการป้องกันเพราะว่าถ้าคุณทำให้เกิดการตายการบาดเจ็บอะไรก็ดีเนี่ย เรียกว่าคุณต้องหมดตัว
อืม
คือคือเรียกว่าคุณต้องใช้เงินมากกว่าการที่คุณจะทำมาตรการป้องกันอย่างเช่น วิศวกรหลายคนก็โทรไปที่สภาองค์กรผู้บริโภคนะฮะจำนวนมากเลยให้ข้อมูลว่าคุณลองดูเรื่อง ตะข่ายที่รองรับ ความปลอดภัยก็ได้ซึ่ง ในทางวิศวกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้หรอกที่ใช้ตะข่ายมุงแดดหรือตะข่ายแบบกันแดด มา รองรับวัสดุ ที่เป็นการก่อสร้างขนาดใหญ่แบบนี้ซึ่งมันต้องเรียกว่าสามารถรองรับวัสดุขนาดใหญ่ได้จริงซึ่งนี่เราก็ไม่เห็นเลยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นแสดงว่าการที่เขาจะทำเรื่องความปลอดภัยเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องที่บริษัทไม่ได้มีการลงทุนเลยหรือหน่วยงานของรัฐเนี่ย ก็ละเลย ไม่ ตรวจสอบไม่ได้บังคับหรือไม่ได้ติดตามหรือไม่ได้กระทำการใดๆ ใช่ไหมที่ทำให้มันมันเกิดอุบัติเหตุได้เรียกว่าเกือบทุกวันแบบนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นเอ่อเราก็คิดว่าเอ๊ะ เอ่อการที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยต้องทำให้เห็นว่า เขา ต้องสิ้นเปลืองมากกว่าการทำมาตรการป้องปรามคือหมายถึงว่าการทำมาตรมาตรการป้องปรามหรือป้องกันอุบัติเหตุเนี่ย
อืม
ประหยัดกว่าที่เขาจะทำให้เกิดการเสียชีวิตเพราะฉะนั้นขณะนี้พอคนเสียชีวิตเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยก็ก็ว่ากันไปเยียวยากันไปแล้วก็จบเริ่มต้นทำงานใหม่เคลียร์เจ็ดวันสามสิบวันอะไรเงี้ยนะซึ่ง
อืม
ซึ่งเรียนคิดว่าแบบนี้มันมันก็ไม่มีที่สิ้นสุดถูกไหมฮะแต่ว่า
ครับ
เอ่อจริงๆสภาองค์กรผู้บริโภคอยากชวนไปถึง การยกเลิกการก่อสร้างด้วยซ้ำไป นะคะคือคือแต่ว่า เราก็ส่วนหนึ่งเราก็คิดว่าเมื่อการก่อสร้างบางส่วนเนี่ยไปถึง เอ่ออย่างเช่นบางส่วนเนี่ยไปถึงแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เราก็คิดว่าเออถ้าแบบนี้เนี่ยมันก็เกิดความเสียหายได้เพราะฉะนั้นเอ่อข้อเสนอที่จะ ยกเลิกโครงการแล้วก็มาทำเท่าที่ เอ่อปัจจุบันเนี่ยที่จะทำให้เกิดสามารถ เอ่อเรียกว่าอาศัยเส้นทางนี้ได้โดยชีวิตที่ปกติแต่ว่ามันก็คงไม่ใช่เป็น Stonehenge แบบ ของ เอ่อ
โฮปเวล
อะไรนะฮะที่
โฮปเวล สมัยก่อนฮะโฮปเวล
เอ่อ อ่าโฮปเวลอย่างนั้นนะฮะแต่หมายถึงว่ามัน
ครับอืม
อย่างน้อยมันใช้งานได้ก็คือเอ่อส่วนไหนที่มันสามารถเดินหน้าได้และไม่ปลอดภัยเนี่ยก็ทำให้เรียกว่าใช้งานได้แต่ว่า เอ่อไม่ต้องสมบูรณ์ไหมแล้วก็เอาเงินส่วนนั้นเนี่ยกลับมา เอ่ออย่างเช่นข้อเสนอวันแรกเลยเนี่ยพวกเราก็เสนอว่าเอ๊ะ เอ่อจริงๆขณะนี้จริงๆเรามีรถไฟชานเมือง
อ่า
ระหว่างเอ่อสมุทรสงครามมากรุงเทพเนี่ย เอ่อเพิ่มเที่ยวเป็นอีกสิบเท่าได้ไหม
ครับ
นะฮะมันเป็นไปได้ไหมหรือเงินเงินส่วนนี้ที่จะเรียกว่าซื้อซื้อรถวิ่งระหว่างเมืองที่ปลอดภัยเป็นรถไฟฟ้าอะไรเนี่ยนะฮะแทนที่เราจะต้องพึ่งกับ การก่อสร้างขนาดใหญ่ที่สร้างปัญหาให้เรามากกว่าที่เราจะได้รับความสะดวกสบายเนี่ย เรียนคิดว่ามันก็ต้อง เอ่อพูดคุยในเรื่องเอ่อสิ่งเหล่านี้มากขึ้นนะคะแล้วก็ เอ่อเราควรจะให้ความสำคัญกันการกับการก่อสร้างเท่าที่จำเป็นไม่ใช่เรา
อืม
เอ่อ induce การก่อสร้างอยู่ตลอดเวลาหรือเพิ่มการก่อสร้างอยู่ตลอดเวลา ที่ทำให้เกิดปัญหากับ ทั้งงบประมาณแผ่นดินทั้งในส่วนของ เรียกว่า ความปลอดภัยของผู้บริโภคอย่างเช่นกรณีถนนพระรามสองเนี่ยหรือหรืออย่างเช่นจริงๆสภาองค์กรผู้บริโภคเราก็มีเรื่องที่ผู้บริโภคเข้ามาร้องเรียนนะฮะว่า ของเขาเนี่ยเกิดเหตุตั้งแต่ปีหกหก ซึ่งขณะนี้เราคุยกันเนี่ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืมครับ หกแปด ครับ
อ่าเขายังคือตัวเขาเองเนี่ยรถรถเขาได้รับความเสียหายถ้าเราไปดูเนี่ยก็คือเอ่อปีหกหกเนี่ยมีรถเสียหายสี่คัน แล้วรถเขาเนี่ย
อืม
เอ่อ ก็ยังไม่ได้รับการเยียวยาจากบริษัทเลยแต่ว่า เขาก็อาจจะมีบริษัทประกันของเขาที่เป็นบริษัทประกันรถเพราะนั้นบริษัทประกันก็ต้องไปไล่เบี้ยกับ
อ่า
คนที่รับเหมาก่อสร้าง
ครับ
แล้วจนบัดเนี้ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ย
ยังไม่ได้
เอ่อเท่าที่ทราบเนี่ย เอ่อบริษัทประกันเขาก็ยังไม่ได้เงินเลยอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งเรียนคิดว่าเอ๊ะอย่างนี้มันมัน
ครับ
คือเพราะนั้นใครกันแน่ที่เป็นคนจ่ายเงิน เอ่อจ่ายเงินเอ่อให้กับผู้ที่ได้รับความเสียหายหรือผู้ที่ประสบเหตุหรือผู้เสียชีวิตทั้งหลายเนี่ยเอ๊ะใครใครจ่ายเงินให้กับ
อืม
สิ่งเหล่านี้กันแน่นะฮะหรือว่าเป็นเงินของประชาชนทุกคนอะไรเงี้ยค่ะคือคือจริงๆเรียนก็คิดว่าเวลาเกิดเหตุแบบนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ย เอ่อมันก็ สร้างความเสียหายไม่ต่างจากกรณีที่เรามีการกราดยิงที่พารากอน
อ๋อ
ซึ่งกรณีพารากอนพารากอนเนี่ยก็คือทันทีเลย
ครับ
ที่เท่าที่ทราบเนี่ย ก็รายละห้าล้านบาทถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเอ๊ะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราอยากให้เกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเรียนคิดว่า
ครับ
มาตรการที่สภาองค์กรผู้บริโภคจะร่วมมือกับสภาทนายความในการฟ้องคดีในครั้งนี้เนี่ยเรามองไปในเชิงของการป้องกันเราไม่ได้มองในเชิงที่การเยียวยาเนี่ย เป็นการระดับการชดเชยความเสียหายแบบเดิมก็คือเรียกว่าต้องทำให้รู้สึกว่าคุณต้องมีมาตรการป้องกันไม่อย่างนั้นคุณเสียหายมากกว่าการที่คุณจะทำมาตรการป้องกัน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเรียนก็อยากชวนคุณผู้ฟังคุณวีรศักดิ์นะคะว่าเราจะ
ครับ
แก้ปัญหาโจทย์ที่ซ้ำซากเนี้ยร่วมกันยังไง เพราะว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกถูกไหมฮะมันเป็นครั้งที่
อืม
สองพันห้าร้อย คือ สองพันห้าร้อย ครั้ง
<chuckles> ครับ
คนตายร้อย
เออ
ร้อยสี่สิบกว่าคนเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้น เอ่อก็จะ ใช้โอกาสนี้ยังไงนะฮะสภาองค์กรผู้บริโภคเราก็ไปร่วมมือกับสภาทนายความนะฮะซึ่งท่าน นายกสภาทนายความเนี่ยก็ ท่านบอกเลยนะฮะว่าท่านยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะร่วมมือกับสภาองค์กรผู้บริโภคในการดำเนินคดีครั้งนี้เพื่อป้องปรามแล้วก็
อืม
เราจะช่วยกันในการที่ มองอย่างรอบคอบว่ามันจะต้องดำเนินคดียังไงบ้างให้กับผู้เสียหายอย่างน้อยมันสามารถ ฟ้องคดีให้กับทุกรายได้ไหมในหนึ่งร้อยสี่สิบกว่ารายที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะซึ่งจะทำดำเนินคดีอย่างไรเพิ่งจริงๆก็ต้องเรียนคุณวิรศักดิ์และคุณผู้ฟังนะฮะว่าพรุ่งนี้เนี่ย ทางสภาองค์กรผู้บริโภคแล้วก็สภาทนายความเนี่ยจะแถลงข่าวกรณีนี้แล้วก็จะ
ครับ
ให้ข้อให้รายละเอียดมากขึ้นว่าเราจะฟ้องใครบ้างจะฟ้องอย่างไร ตัวบุคคลจะเป็นใคร แล้วก็
อืม
เอ่อเรียกค่าเสียหายยังไงนะคะ แล้วประชาชนที่เคยมีครอบครัวที่เกิดความเสียหายเนี่ยจะเข้ามามีส่วนร่วมยังไงอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งเรียนคิดว่าตรงนี้พรุ่งนี้เนี่ยก็ จะแถลงข่าวประมาณสักสิบโมงครึ่งนะฮะที่
อืมครับ
สำนักงานของ สภาทนายความที่อยู่ใกล้ๆวงเวียนบางเขนนะฮะตรงหลักสี่ซึ่ง ก็ ก็น่าจะเป็นความร่วมมือเรียนคิดว่าก็เป็นความร่วมมือครั้งสำคัญที่จะทำให้ เกิด ความรับผิดชอบต่อ อุบัติเหตุหรือการตายที่ อาจจะเรียกว่า เกิดขึ้นอย่างซ้ำซากจน คนก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่รู้จะทำอะไร ทำอะไรไม่นะฮะแล้วเรียนเห็นเห็นความร่วมมือครั้งนี้ของทีม
อืม
วิศวกร เอ่อเรียกว่านอกนอกกรอบนะฮะที่ อาจจะไม่ได้มีสถาบันอะไรเงี้ยนะฮะก็ออกมาให้ข้อมูลกันเยอะมากซึ่งมันสะท้อนถึง
ครับ
เอ๊ะแล้วมันไม่มีใครกำกับการที่ ไปก่อสร้างจนขนาดถล่มลงมาแล้วมีคนตายได้เลยหรือนะฮะเรา
อืม
เราทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำซากได้ตลอดเวลาโดยที่ ก็บอกแต่เพียงว่าอ่า จะรับผิดชอบ จะเยียวยาอะไรเงี้ยนะฮะหรือแม้กระทั่งบาง บางท่านที่เป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ยพูดแบบเรียกว่ายอมรับกันไม่ได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
เรียนก็คิดว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันก็อาจจะ สำคัญที่จะทำให้รู้สึกว่าเออเราเราคงต้องช่วยกันหยุดที่จะทำให้ ยุติเหตุการณ์การตายแบบนี้โดยที่
อืม
ไม่ไม่จำเป็นจากการก่อสร้างนะฮะดิฉันว่านี่เป็นการเสียชีวิตที่ไร้สาระที่สุดที่เราควรจะมีมาตรการป้องกันได้นะฮะเพราะฉะนั้น อันนี้ก็คงเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะที่อยากชวนคุณวิรศักดิ์คุณผู้ฟังเนี่ย ช่วยกัน ดำเนินการแล้วก็สนับสนุนนะฮะแล้วก็เรียนก็มีประเด็นหนึ่งที่คิดว่าสำคัญที่ต่อเนื่องกันเนี่ยก็คือ
ครับ
ขณะนี้เองเนี่ย รัฐบาลเองเนี่ยก็เตรียมการที่จะสร้าง double deck ซึ่ง ก็ในทีก็คือต่อสัญญาสัมปทานไปอีก ยี่สิบกว่าปีให้กับทางด่วน ระยะที่สองเนี่ยนะฮะเพื่อแต่ว่าซึ่งกำลังจะหมดสัญญาสัมปทานอีกประมาณสักสิบ สิบสองปีนะคะก็จะต่อไปอีกยี่สิบปียี่สิบปีก็ประมาณสักสามสิบสองปีนั่นก็คือว่า
อืม
เราก็จะอยู่กับระบบสัมปทานซึ่งแน่นอนถ้าเราไม่ต่อสัญญาสัมปทานเนี่ยโอกาสที่เราได้ราคาถูกลงเนี่ยก็จะมีแล้ว อย่างที่เรียนเรียนว่าการสร้าง ทางด่วนเพื่อเหตุผลในการแก้ปัญหาการจราจรไม่ใช่คำตอบ เพราะฉะนั้น
อ่า
เดิมเรียนจำได้ว่าเรียนเคยเรียนกับคุณวิรศักดิ์ว่าจะใช้เงินประมาณ สามหมื่นสี่พัน ล้านขณะนี้เรียนก็ทราบตัวเลขว่า
ครับ
บริษัทเนี่ยจะสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้าง สามหมื่นห้าพัน
อืม
ล้าน นะคะก็เพิ่มขึ้นมาอีก
อืม
หนึ่งพันล้านนะฮะ
ฮะ
เป็นในการก่อสร้าง double deck เนี้ยแล้วก็สภาองค์กรผู้บริโภคเองเราได้รับเรื่องร้องเรียนจากสหภาพแต่เรียนคิดว่า เงินก้อนนี้ไม่ควรถูกใช้เดิมเนี่ยเป็นงบประมาณที่ถูกตั้งโดยกระทรวงคมนาคมแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าบริษัทเนี่ยจะรับผิดชอบงบประมาณในส่วนนี้ในการก่อสร้าง เดิมตั้งที่กระทรวงคมนาคมเนี่ย สามหมื่นสี่พัน ล้าน แต่ตอนนี้ บริษัทบอกว่าจะรับผิดชอบค่าก่อสร้างที่เป็น สามหมื่นห้าพัน ล้านนะฮะก็เพิ่มไปอีกพันล้าน เพราะฉะนั้น
ครับ
แต่ไม่แน่ใจว่าพันล้านตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายอะไร แต่ก็แน่นอนขณะนี้ตัวเลขอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ล้าน ซึ่งงบประมาณในส่วนนี้เราสามารถจัดการปัญหาการจราจรที่จะทำให้คนกรุงเทพมีคุณภาพชีวิตได้ได้มากทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้น
อืม
ฉันคิดว่าอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราต้องช่วยกัน เอ่อเรียกว่ายุติการก่อสร้าง induce demand ที่
ครับ
ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาจริงค่ะ เพราะฉะนั้นก็คงมีอีกหลายเรื่องนะคะ คุณวรศักดิ์ที่เราต้องช่วยกัน สนับสนุนให้เกิดการจัดบริการ เอ่อที่ เอื้อต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนจริงๆและทำให้การก่อสร้างเนี่ยเกิดขึ้นเท่าที่จำเป็น
อืม ครับ
เราอย่างน้อยก็เป็นการก่อสร้างที่ดี ไม่มีอันตรายเกิดขึ้นจากการก่อสร้างตอนแรกเรียนก็คิดว่าเอ๊ะเราไม่มีศักยภาพไหมเพราะว่ามันถึงเกิดอุบัติเหตุได้ขนาดนี้หรือว่า
ครับ อืม
เอ๊ะเราหลายคนก็บอกว่าไม่ใช่หรอกก็อาจจะต้องจ่ายเบี้ยบ้ายรายทางกันมากมาย จนกระทั่งเอ่อเอ่อเหล็กก็เล็กลงเอ่อคานซึ่งควรจะทำคานกลางรับเราก็ไม่มีคานกลางรับอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปว่ากันตามข้อเท็จจริงแต่ก็แน่นอนยังคิดว่าก็ถูกตั้งคำถามเรื่อง เอ่อความไม่โปร่งใส เอ่อเหตุสาเหตุคอร์รัปชันหรืออะไรต่างๆหรือไม่อันนี้ก็ต้องต้องไปหาข้อเท็จจริงในการที่จะ ดำเนินการต่อไปนะคะแต่ก็ อยากเชิญชวนคุณวีรศักดิ์คุณผู้ฟังนะคะเรียนคิดว่ากรณีนี้เป็นกรณีที่ใหญ่มากจะทำอย่างไรที่จะทำให้ประชาชนสามารถ
ครับ ใช่
ป้องกันอุบัติเหตุจากการก่อสร้างถนนตางๆเนี่ยได้อย่างแท้จริงค่ะ
อื่ม ครับก็อย่างที่เราบอกเวลาคุยกันทุกครั้งทุกครั้งขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย มันก็ยังไม่ท้ายสุดสักทีนะคุณสารีนะมันต้องมีมาตรการอะไรต่างๆออกมาเพื่อที่จะให้เขาตระหนักถึงเรื่องของความปลอดภัยทั้งของคนสร้างเองทั้งในส่วนของคนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกับการก่อสร้างแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่รอบๆข้างด้วยมันหมายถึงประเด็นเศรษฐกิจในภาพรวมทั้งหมดใหญ่ๆเลยนะคุณสารี
ใช่ค่ะดิฉันคิดว่าเราต้องต้องต้องจัดการฮะค่ะ
ครับ
ร่วมกันจัดการค่ะ
ครับขอบพระ ครับขอบพระคุณมากครับคุณสารีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณคุณวีรศักดิ์และคุณผู้ฟังทาง เก้าสิบหกจุดห้า นะคะสวัสดีค่ะ